ดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเจอกับพิกุลอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเจอกัน EP ที่ 9 นะคะ ในการถัก ตัวด้านข้าง ตัวเสื้อชิ้นหน้านะคะ คลิปที่แล้วนะคะพิกุลก็พาถักมาถึงแถวนี้นะคะ แถวต่อไปก็ จะมาเริ่ม เชื่อมต่อนะคะ ตัวชิ้นงานด้านหลัง กับ ด้านหน้า ตัวข้างของเสื้อนะคะ ด้านนี้ก็จะถักเหมือนกับชิ้นนี้นะคะ ด้านหน้าด้านหน้าชิ้นงานด้านหน้ากับ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ เราจะถักเหมือนกันนะคะ ก็จะสอนมาแค่ ถึงตัวนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ถักเหมือนกันนะคะ เพิ่มหรือลดขนาดก็เหมือนกันกับชิ้นที่สอนมานะคะ พอเราถักนะคะ ตัวนี้โซ่5พี่กุลจะถักทั้งหมดนะคะ5แถวนะคะ พี่กุลก็จะถักมาถึงแถวที่4นะคะ แถวที่5เราก็จะเชื่อมต่อกับชิ้นงาน ตัวนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มงานกันเลยนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่2ไว้รอนะคะ
Now we are going to make slip stitch into the next chain,
แบบนี้นะคะ
to make slip stitch
เราก็จะหัน ด้านถูกกับด้านถูกประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะพลิกชิ้นงานด้านผิดนะคะ ขึ้นมานะคะ พอเราได้โซ่2เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ X ลงตรงนี้นะคะ ตรงจุดเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ
And now you have sleeves and I hope
แบบนี้นะคะ โซ่2แล้วก็จะข้ามมา X ลงตรงโซ่5นะคะ
Don't forget to use each 1 4 to mark every single chain.
โซ่2ข้ามมาจุดนี้นะคะ เราจะโซ่2แล้วก็ X สลับฟันปลาไปแบบนี้นะคะ
After you have made a double crochet,
1 2
skip one chain and make a double crochet into the next chain.
หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจกันนะคะ เพราะว่ามีแต่คน ถักเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะ
Repeating this until you
แล้วก็จะทำโซ่2แบบนี้นะคะ สลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ
into the next chain, then loop into that
ไม่ยากค่ะ ลายง่ายๆ ก็ถักแบบนี้ไปเลยนะคะ ถักวนไปเลย ง่ายๆนะคะ โซ่2แล้วก็คอทอนะคะ
And we are going to slip stitch into the stitch that we marked into the second chain. And this is what the first row looks like. Next, row 2, chain 3. To your work. Skip chain 1 space and make double crochet into the double crochet stitch.
ตอนนี้เราก็ถักมาถึง
Stitch 1 part of the second chain.
หลักสุดท้ายแล้วนะคะ
That's where we are going to make slip stitch at the end of the row. Next, chain 1, skip the chain space and make double crochet into the double crochet stitch. Repeat this by chain 1, skip chain space and make double crochet into the stitch until you reach the end of the row. Then repeat the above.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาถึง
Insert
ตัวชิ้นงานนะคะ แถวสุดท้ายนะคะ เราก็ขึ้นโซ่2นะคะ
We are going to
แล้วก็ X ลงตรงโซ่5ตัวนี้นะคะ
chain
ต่อไปก็โซ่2นะคะ
right side of it. Then
เราจะ X ลงตรงหลักโซ่นะคะ
the top. First we have to
หลักนี้นะคะ
into two parts.
หลักที่3นะคะ
Next, continue
ต่อไปก็โซ่2นะคะ
1,
แล้วก็จะข้ามมา X ลงตรงนี้นะคะ
stitch.
ตรงโซ่1ตรงนี้นะคะ
Skip the chain space
แบบนี้นะคะแล้วก็โซ่1ทำการล็อกไหมนะคะ
After
ตัวชิ้นงานก็จะออกมา
skip the chain
ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ
stitch
จะเป็นด้านข้างของตัวเสื้อนะคะ นี่จะเป็นตรง ใต้รักแร้อันนี้จะเป็นตัวแขนเสื้อนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นด้านผิดนะคะตัวนี้จะเป็นด้านถูกของตัวชิ้นงานนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะคะอันนี้พี่กุลจะใส่ ตัวมาร์กไว้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิ้นงาน
After you have one last stitch,
ด้านหลังแต่เป็นด้านถูกนะคะ
Above the shirt,
อันนี้จะเป็นด้านถูกด้านหน้านะคะ
Next, and make a bubble shape.
อันนี้จะเป็นด้านถูกของเรานะคะ ด้านข้างของตัวเสื้อนะคะอันนี้ก็จะเป็น ตัว แขนเสื้อไหล่เสื้อนะคะตัวนี้จะเป็นตัวไหล่เสื้อนะคะ
Next, for the tail,
ต่อไปนะคะคลิปต่อไปพี่กุลก็จะพาเพื่อนๆนะคะ
take your work,
มาถัก
and we are going to make this
ตัว ชิ้นงานนะคะ
next place.
ด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ จะเป็นด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ พอเราถักตัวนี้เสร็จนะคะเราถึงจะมาทำตัวด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ พอเราทำ ชิ้นนี้เสร็จนะคะต่อไปแล้วก็จะมาถักอีกชิ้นหนึ่งนะคะแล้วก็จะเริ่มจาก ถัก เริ่มถัก ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยนะคะทำแบบนี้อีก2ชิ้นนะคะเราถึงจะมาประกอบ ตัวชิ้นงานด้านซ้ายด้านขวานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ